มอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาล่าสุดสร้างเสร็จ สามสิบเอ็ด สัญญา เหลือก่อสร้างอีก เก้า สัญญา วันนี้พาไปชมภาพหน้างานล่าสุดกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปมีคุณผู้ชมฝากความห่วงใยเรื่องโรคกระเพาะของดิฉัน ตอนนี้หายแล้วค่ะ เพราะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตและชงผงกล้วยน้ำว้าออร์แกนิคกรรณชาติดื่ม คุณผู้ชมคนใดเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อน แอดไลน์สั่งได้เลยนะคะ แอด กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ ส่วนตอนนี้ดิฉันไม่มีอาการแล้วพร้อมลุยถ่ายคลิปให้ได้ชมกันเหมือนเดิมค่ะ กรรณิกา My Way Thailand ค่ะ คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมช่วงหลังๆ My Way Thailand ไม่นำเสนอเรื่องของมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาบ้าง เพราะว่าเรานำเสนอล่าสุดคือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาเป็นว่าวันนี้ตามคำขอนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน้างานของมอเตอร์เวย์สายนี้กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างน้อยดิฉันเองก็ในฐานะผู้ใช้ทาง อยากจะให้มอเตอร์เวย์สายนี้สร้างเสร็จเร็วๆ เราจะได้ใช้กันตลอดสายนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถึงมอเตอร์เวย์สายนี้ยังไงขอเบาๆหน่อยนะคะ ดิฉันว่าเราควรจะให้กำลังใจสำหรับทีมงานก่อสร้าง เพราะว่าทุกคนก็ทำงานกันด้วยความทุ่มเทและตั้งใจนะคะ ส่วนบรรยากาศหน้างานวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเราจะไม่ได้เห็นต้นไม้เขียวขจีเหมือนช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนี้หน้างานทั้งร้อนทั้งแล้งค่ะ ทีมงานก่อสร้างก็ร้อน ทีมงานถ่ายทำเราก็ร้อน แต่เพื่อคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มีภาพบรรยากาศหน้างานมาฝากแน่นอนค่ะ สำหรับมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมามีระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างงานโยธาเป็น สี่สิบ สัญญา ปัจจุบันแล้วเสร็จ สามสิบเอ็ด สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง เก้า สัญญาค่ะ ส่วนงานระบบอยู่ระหว่างก่อสร้างบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางทั้ง เก้า ด่าน ในส่วนของงานโยธาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ เรานำเสนอกันบ่อยแล้วนะคะ ทั้งสัญญาที่ สาม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสัญญาที่ หกถึงสิบเจ็ด พื้นที่จังหวัดสระบุรี และสัญญาที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ จังหวัดนครราชสีมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปชมอีก เก้า สัญญาที่อยู่ระหว่างก่อสร้างค่ะ เริ่มจากสัญญาที่ หนึ่ง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้หน้างานที่เราเห็นคือกำลังก่อสร้างสะพานข้ามทางหลวงหมายเลข สามศูนย์แปด ถนนอุดมสรยุทธ์ค่ะ ส่วนบริเวณนี้คือสะพานข้ามทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนสายเอเชีย นอกจากนี้ก็ยังมีการก่อสร้างสะพานข้ามแอ่งน้ำบริเวณนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นแนวเส้นทางมุ่งหน้าสู่ทางแยกต่างระดับบางปะอิน เพื่อเข้าสู่ด่านบางปะอินค่ะ มาต่อกันที่สัญญาที่สองกันบ้างนะคะ อยู่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจากมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าบางปะอินบางพลีถ้าเราขับมาถึงกิโลเมตรที่สองบวกสี่ร้อยคือก่อนจะออกบางปะอิน คุณผู้ชมสังเกตขวามือจะมีถนนทางราบลอดใต้สะพานโอเวอร์พาสตรงนี้ที่กำลังสร้างอยู่ค่ะ คือถ้าเราลอดสะพานตรงนี้ไปเราก็จะเข้าสู่มอเตอร์เวย์หมายเลขหกขับไปประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงด่านด่านแรกคือด่านบางปะอินค่ะ สะพานโอเวอร์พาสตรงนี้ล่ะค่ะ คืองานที่เหลือของสัญญาที่สอง เพราะอีกเก้าสะพานของสัญญานี้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทราบว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สะพานโอเวอร์พาสตรงนี้ก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ ซึ่งถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จและมอเตอร์เวย์สายนี้เปิดให้บริการ สะพานตรงนี้ก็จะรับรถที่มาจากถนนพหลโยธินและถนนสายเอเชีย เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าส่วนรถที่จะเข้าออกมอเตอร์เวย์สายหกก็ลอดใต้สะพานแห่งนี้ได้เลยค่ะ เดินหน้าไปต่อสัญญาที่สี่อยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้อยและอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับงานของสัญญานี้ที่เราเห็นกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้เป็นการก่อสร้างสะพานทางเข้าออกด่านวังน้อยค่ะ และบริเวณนี้จะเป็นงานสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำค่ะ ไปถึงสัญญาที่ห้ากันบ้างค่ะ อยู่ในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ งานของสัญญานี้ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างสะพานบริเวณนี้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการก่อสร้างสะพานเพื่อข้ามถนนท้องถิ่น ส่วนบริเวณนี้เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามคลองระพีพัฒน์ค่ะ ตรงนี้คือสัญญาที่ห้านะคะ ส่วนจากสัญญาที่หกถึงสัญญาที่สิบเจ็ดก่อสร้างแล้วเสร็จ คุณผู้ชมก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้จะเปิดช่วงสัญญาที่หกถึงสิบเจ็ดยาวเหมือนปากช่องนครราชสีมาหรือเปล่า เราสอบถามไปแล้วนะคะ ทราบว่ายังไม่เปิดค่ะ เพราะพื้นที่โดยรอบยังมีการก่อสร้างด่านและงานระบบกันอยู่ เพราะถ้าเปิดก็คงจะไม่สะดวกทั้งสำหรับผู้ใช้ทางและทีมก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเรายังคงใช้มอเตอร์เวย์สายหกช่วงปากช่องนครราชสีมากันไปก่อนนะคะ ซึ่งก็เปิดใช้ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ เราข้ามไปที่สัญญา สิบแปด กันบ้างค่ะ สัญญา สิบแปด อยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี คุณผู้ชมก็บอกว่าอยากให้พามาชมช่วงนี้บ้างนะคะ ช่วงนี้อยู่บริเวณหลังพระใหญ่วัดซับบอนถนนมิตรภาพที่คุณผู้ชมผ่านไปผ่านมากันบ่อยๆนะคะ งานของสัญญานี้ก็จะมีทั้งงานถนนและงานสะพานค่ะ ส่วนงานที่เห็นตอนนี้คือการสร้างสะพานยกระดับข้ามหุบเขาบริเวณนี้นะคะ ที่ต้องสร้างสะพานเพราะว่าหุบบริเวณนี้ลึกถึง สามสิบหก เมตรเลยค่ะ ของเดิมจะเป็นงานทางถมสูง แต่มีการปรับแบบใหม่ให้เป็นสะพานเพราะว่าเป็นหุบลึกมากเลยนะคะ นอกจากนี้ก็มีงานตัดแต่งด้านข้างสโลปภูเขาเพื่อให้ความลาดชันลดลงป้องกันดินสไลด์ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตหน้างานคงจะเห็นเหมือนดิฉันนะคะว่าดูแล้งๆ เพราะว่าก็เป็นไปตามฤดูกาลและสภาพอากาศค่ะ ติดกันคือสัญญา สิบเก้า ค่ะ อยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยและอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี บริเวณหลังโรงปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ค่ะ หน้างานตอนนี้ก็เป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามหุบเขาเช่นกันนะคะ จะสร้างกันสองช่วงค่ะ นี่เป็นสะพานช่วงแรกที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ค่ะ ส่วนนี้คือสะพานช่วงที่สองค่ะ ก็จะเหมือนกับงานสัญญา สิบแปด นะคะ ของเดิมจะเป็นงานทางถมสูง ก็ปรับแบบใหม่เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามหุบบริเวณนี้แทนค่ะ มาต่อสัญญาที่ ยี่สิบ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ งานของสัญญานี้ก็มีหลายส่วนเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ก่อสร้างสะพานรองรับรถที่จะเข้าออกด่านมวกเหล็กบริเวณถนนมิตรภาพค่ะ นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างเส้นทางไปจนถึงบริเวณเขาตาแป้นค่ะ ส่วนตรงนี้คืองานสร้างสะพานโค้งยันผาหินแห่งแรกของประเทศไทยส่วนเหตุผลที่ต้องออกแบบเป็นสะพานโค้งยันผาหิน ดิฉันสอบถามไปที่นายช่างโครงการได้คำตอบว่าผู้ออกแบบมีแนวคิดว่าบ้านเราตอนนี้ยังไม่มีสะพานรูปแบบนี้ คือการเอาฐานรากไปยันไว้กับหน้าผา ประกอบกับสภาพพื้นที่เอื้อที่จะทำสะพานในลักษณะนี้ ซึ่งไม่สูงเกินไป และการก่อสร้างก็อยู่ในพื้นที่ปิดไม่มีการจราจร สามารถตั้งนั่งร้านได้อย่างเต็มพื้นที่ค่ะซึ่งสะพานโค้งยันผาหินตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จค่ะ เมื่อเปิดใช้มอเตอร์เวย์ก็จะรับรถเข้าออกด่านมวกเหล็กค่ะ ส่วนตรงนี้คือการก่อสร้างสะพานข้ามมอเตอร์เวย์เพื่อเชื่อมชุมชนทั้งสองฝั่งของมอเตอร์เวย์ค่ะ จากสัญญา ยี่สิบ ไปต่อสัญญา ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ สัญญานี้อยู่ในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีและอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะแนวเส้นทางก็สร้างต่อจากสัญญา ยี่สิบ บริเวณเขาตาแป้นนะคะ ส่วนตรงนี้คือการสร้างทางยกระดับบริเวณหลังอสคมวกเหล็กค่ะ ซึ่งก็จะสร้างยกระดับยาวผ่านช่องเขาตรงนี้เลย เพื่อไปเชื่อมต่อกับงานสัญญาที่ ยี่สิบสอง ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งสัญญา ยี่สิบสอง ก็จะผ่านบริเวณหน้าหลวงพ่อขาววัดเทพพิทักษ์ปุณณารามค่ะ บริเวณนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนจะสวยมากๆ เดี๋ยวเราเอาภาพย้อนหลังให้คุณผู้ชมได้ชมที่เราเคยมาถ่ายช่วงฤดูฝนนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่ามาถ่ายทำช่วงนี้ก็อาจจะแล้งไปหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เราคงต้องรอฝนกันก่อน รับรองว่าแถวนี้กลับมาสวยแน่นอนค่ะ ไปต่อสัญญาสุดท้ายที่อยู่ระหว่างก่อสร้างค่ะ สัญญาที่ ยี่สิบสาม อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหน้างานตอนนี้ก็เป็นการสร้างสะพานข้ามคลองลำตะคอง ซึ่งจะก่อสร้างทั้งหมด เจ็ด สะพานค่ะ ส่วนงานระบบในพื้นที่ เก้า ด่านตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะคะ เราเริ่มจากด่านบางปะอินค่ะ ตอนนี้หน้างานก็เทคอนกรีตผิวจราจรแล้ว และอยู่ระหว่างก่อสร้างฐานราก เอ็ม โฟล รวมถึงงานอื่นๆ ส่วนอาคารต่างๆตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยค่ะ ไปต่อด่านที่สองด่านวังน้อยลักษณะก็จะเหมือนกับด่านบางปะอินและทุกด่านค่ะคือจะทำถนนเข้าออกด่านติดตั้งโครงระบบ M-Flow เสาไฮแมสและอาคารด่านค่ะ ไปดูหน้างานด่านต่อๆไปเลยนะคะลักษณะงานก็จะสร้างเหมือนกันหมดเลยค่ะบริเวณนี้คือด่านหินกองค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นหน้างานของด่านสระบุรีค่ะ ด่านต่อไปนะคะตรงนี้คือด่านแก่งคอยค่ะเราก็เห็นโครง M-Flow ขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ด่านมวกเหล็กค่ะซึ่งจะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณหนึ่งกิโลเมตร ส่วนบริเวณนี้คือด่านปากช่องค่ะ และตรงนี้คือด่านสีคิ้วค่ะช่วงเทศกาลที่ผ่านมารวมถึงปัจจุบันเราก็ยังใช้เส้นทางที่สร้างพิเศษตรงนี้ให้เราได้ใช้กันก่อนเพราะว่าด่านสีคิ้วยังไม่เสร็จนะคะถ้าด่านสีคิ้วเสร็จต่อไปเราก็สามารถใช้ด่านตรงนี้ไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งมุ่งหน้าสู่จังหวัดแถบอีสานใต้หรือที่ทางจังหวัดชัยภูมิได้ค่ะ ปิดท้ายด้วยด่านขามทะเลสอค่ะตอนนี้การก่อสร้างทางบริการซ้ายขวาของด่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้ทางบริการได้เลยไม่ต้องผ่านถนนที่กำลังมีการก่อสร้างด่านเหมือนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ส่วนกำหนดการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางพร้อมการเก็บค่าผ่านทางจากข่าวตอนนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้มาตามคำขอแล้วนะคะสำหรับมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมที่ชมช่องของเราแล้วยังไม่กดติดตามฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเราจะได้มีคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมแบบนี้กันบ่อยๆค่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาเบิงมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชแล้วกดติดตาม My Way Thailand หลายๆด้วยค่ะ ทิ้งท้ายสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนถามเข้ามาเยอะว่าทำยังไงถึงจะหายเหมือนดิฉันอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการอยู่การกินและเสริมด้วยผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติชงดื่มก่อนอาหารวันละสามครั้งส่วนตัวดิฉันดื่มแล้วอาการปวดท้องแสบท้องหายไปเลยค่ะสนใจสั่งได้ที่ ไลน์ แอท กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ